มาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่เด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งนำกันเด้อ มาเบิ่งดอกไม้งามๆ สวนสตรอเบอรี่เพิ่น มาเบิ่งราคาสตรอเบอรี่นำเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นซื้อให้ซื้อสตรอเบอรี่ซอยเพิ่นนั่น แล้วก็ให้ไปชมสวนนำเด้อจ้ะเด้อ สตรอเบอรี่ก็มีขายนำเด้อจ้ะเด้อ กระถางละจักบาทบุ แม่ติ๊กก็บ่ได้ถามเนาะ แม่ติ๊กเคยเอามาปลูกแล้วเทื่อหนึ่ง มันบ่ใหญ่เว้ยบ้านเฮาแหม เขาเจ้าปลูกแนวใดมันจั่งใหญ่นี่ จ้ะ นี่พามาดูนะคะ จะมาเบิ่งอันนั้น ว่าเขาเจ้า วิธีเขาเจ้าปลูกแนวใดเนาะ ว่าเขาเจ้าจัดสวนงามงาม เดี๋ยวมาเบิ่งราคาสตรอเบอรี่ก่อนจ้ะ อันนี้กล่องทางนี้กล่องละ 100 เด้อ นี่เด้อ ลูกเล็กๆ นี่ 100 นะคะ
หน่วยน้อย
จ้ะ ลูกละ 100 จ้ะ อันนี้รุ่นใหญ่ๆ นี่ 250 เด้อจ้ะนี่ นี่รุ่นกลางๆ นี่ 150 บาทเด้อจ้ะเด้อ แม่ติ๊กก็ซื้อพี้แล้ว 100 พี้แล้ว จั่งได้หลายเนาะ
มีแบบแห้งบ่
จ้ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ มันก็เปรี้ยวๆ เนาะ แล้วก็มีแจ่วให้จ้ำนำ อันนี้แบบแห้งนะคะ นี่แบบแห้ง อันนี้แบบเป็นแยม เป็นอิหยังก็ทาขนมปังกินนะจ้ะ อันนี้เป็นไวน์ คล้ายๆ กับไวน์กับอะไรนี่แหละ เป็นน้ำคล้ายๆ น้ำผลไม้นะ จะมาเบิ่งเพิ่นก็ใส่สายน้ำหยดเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นเฮ็ดดีๆ เอาผ้ายางฮองนำเด้อ แม่ติ๊กก็เลยคิดว่าเอามาปลูกดอกดาวเรืองแบบนี้สิบ่ดีกว่าบ่ว่าซั่น สิทดลองปลูกดอกดาวเรืองแบบนี้ลองเบิ่งอยู่ดอกเด้อ มันสิใหญ่สิงามคือของเพิ่นบ่ล่ะ ดอกไม้ฝั่งนั้นก็ อันนี้ต้นอันนี้เด้อจ้ะ นี่ต้นนั้น ต้นคัดมอนเด้อ เพิ่นเอามาย้อมสีนี่ เห็นบ่ งามงาม
ขากล้องมาอยู่ จักเอาไว้
ต้นคัดมอนบ้านเฮานะ เอามาเฮ็ดไม้กวาดนะ
สวนดอกสาม
ก็งามอยู่เนาะ
พุ่นดอกกันกว้างพุ่น
อันนี้ดอกสามปีเด้อจ้ะเด้อ ดอกสามปีเพิ่นดอกยาวยาวใหญ่ใหญ่ ดอกบ้านเฮาดอกน้อยๆ ปะเลาะไปแหละเนาะ
ดอกกันกอง
อันนี้ดอกกันกอง คันแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นดอกกันกองเนาะ
ดอกกันกองตัว
แต่ว่าก็คือจะมีแต่ดอกแถวนั้นคือบ่มีอันต้นเนาะ มันแม่นเพิ่นปลูกถี่บ่ เพิ่นเอาลงดินเลยเด้อจ้ะ ซุมนี้จ้ะ เป็นดอกกันกองเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ ดอกสามปีก็งามงาม ปลูกผสมกันเนาะ ดอกอันนี้นะ ว่าแม่นดอกปลอมมาโลดนี่ แม่ติ๊กคิดว่าเป็นของปลอมเด้อ เลยย่างมาเบิ่ง โอ้ย มันมีต้นนะคะ เพิ่นปลูกลงดินเลยเด้อนี่เด้อ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ มันไม่มีชื่อนะคะ จะงามงาม ดอกหอนไก่อยู่บ่ฮึ จะมาดูต้นสตรอเบอรี่สวยงามมากๆ เลยนะคะ มันประดับงามงามจ้ะนี่ สวนสตรอเบอรี่ก็สิอยู่ก่อนสิเข้าในผาน้ำย้อยเด้อจ้ะเด้อ ก่อนสิถึงเด้อ มันก็สิมีสวนอยู่ข้างทางเด้อจ้ะเด้อ อยู่ใกล้ๆ กันนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ไม่ไกลจากผาน้ำย้อยเท่าไหร่นะคะ จ้ะ อันนี้มีม้านั่งให้ถ่ายรูปนำเด้อจ้ะเด้อ จะงามงาม
ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า